ทุกคนหายเหนื่อยแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มโจทย์ข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3เนี่ยเขาจะมีโจทย์นะข้อมูลแสดงเลขอะตอมและเลขมวลของธาตุ4ชนิดเขาจะมีธาตุ A B C D นะแล้วก็กำหนดในตารางคือเลขอะตอมเลขมวลมาให้เรียบร้อยเลยนะคะดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเวลาเราจะมาวิเคราะห์ในการหา คำตอบนะคะอ่ะอันดับแรกเลยเราจะมา พิจารณาทีละตัวเลือกกันนะคะ ต้องพิจารณาทีละตัวเลือกก่อน มาดูตัวเลือกที่1นะคะเราจะ มาพิจารณาในข้อที่1คือในส่วนของ A ธาตุ A เนี่ยจะมีการแสดงประจุใช่ไหมคะประจุบวกนะบวก3แล้วก็ธาตุ C ก็แสดงประจุบวกเหมือนกันบวก2นะคะนี่ในโจทย์เนี่ยในตัวเลือกเขาบอกว่า2ตัวเนี้ยมันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกัน เขาถามเราว่าถูกหรือผิดเพราะนั้นเราก็ต้องมาหาเหตุผล หาข้อมูลนะโดยการที่เราจะต้องมีการนำข้อมูลจากในตาราง ก่อนหน้านู้นนะคะที่โจทย์ได้กำหนดมาให้เนี่ยว่ามีอะไรเท่าไหร่นะแล้วจากนั้นทำยังไงต่อจากนั้นเราก็จะมีการนำข้อมูล เหล่านี้นะคะมาลองเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ A 3บวกนะ A 3บวกนะคะ ก็จะมีธาตุ A นะมีเลขอะตอมมีมวล มีเลขมวลแล้วก็แสดงประจุอ่ะทีนี้ตัว13มาจากไหนตัว13ที่เป็นเลขอะตอมเนี่ยเราก็มาจากตัวนี้ไง นี่เลขอะตอมในตารางที่เขากำหนดให้นะคะแล้วก็เลขมวล27ตัวนี้ก็มาจาก27ตามเลขมวลนี้นะคะไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนตัว3บวกนี้นะคะก็จะมาจากโจทย์ที่ได้ตั้งเอาไว้นะนี่คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ถ้ามีการแสดงประจุนะคะ ต่อไป ตัว C นะถ้า C นี่ก็แสดงประจุเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราก็ต้องนำเลขอะตอมนำเลขมวลแล้วก็มีประจุนะประจุที่จะแสดง เหมือนกันเลยค่ะถ้า C 20 มาจากตรงนี้นะก็คือเลขอะตอมในตารางแล้วก็40มาจากเลขมวลในตารางนะคะแล้วก็แสดงประจุ2บวกนี้ก็มาจากตัวโจทย์ที่กำหนดให้นะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าต่อไปเนี่ย เราต้องพิจารณาอะไรบ้างเราก็นำข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะมาพิจารณานะ ในการหาจำนวนอิเล็กตรอนจำนวนอิเล็กตรอนครูเคยบอกไว้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะว่าถ้าในกรณีที่มีการแสดงประจุเราจะต้องนำประจุถ้าเป็นประจุบวกให้นำมาลบกับเลขอะตอมใช่ไหมคะ ให้นำมาลบกับเลขอะตอมเพราะฉะนั้นตัวธาตุ A เนี่ยจะมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่เราก็นำประจุที่มีก็คือ3เนี่ยไปลบกับเลขอะตอมก็คือ13ก็จะได้เป็นอิเล็กตรอน เท่ากับ11นะคะ มาจากตรงนี้แล้วเราก็นำมาเอานำอิเล็กตรอนนี้มาจัดเรียง อิเล็กตรอนได้เป็น2 8 1 2มาจากไหนก็คือระดับพลังงานชั้นที่1ระดับพลังงานที่1นะคะก็นี่ไงได้มาจาก 1s ยกกำลัง2นะคะ8ตัวนี้มาจากไหน8ตัวนี้มาจาก 2s ยกกำลัง2กับ 2p ยกกำลัง6โดยการมันอยู่ใน ชั้นในเลข2เหมือนกันใช่ไหมคะเราก็เอาอิเล็กตรอนเนี่ย2กับ6มาบวกกันก็จะได้เป็น8นะคะแล้วก็1ตัวนี้มาจากไหนไปสู่ระดับ n เท่ากับ3ทีนี้ ตัว n เท่ากับ3เนี่ยตัว3เนี่ย ที่จริงอ่ะสามารถที่จะบรรจุอิเล็กตรอนได้2ใช่ไหมคะได้2แต่ว่า เมื่อรวม1กับ2นำอิเล็กตรอนมารวมกันแล้วเนี่ยได้10ก็จะเหลือแค่1เพราะฉะนั้นก็เหลือ1ก็บรรจุแค่1ก็จะกลายเป็น1ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2 8 1นะคะอันนี้คือที่มาที่ไปถ้าหากว่าใครยังงงว่าเอ๊ะ 2s 1s นี่มาจากไหน 3s มาจากไหน กลับไปที่ตารางการจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วลองไปขีด ลูกศรนะคะขีดลูกศรค่อยๆทำนะแล้วจะรู้ว่าอ๋อมันมาอย่างนี้เองแต่ถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวมาถามครูนะคะต่อไปมาดูธาตุ C ธาตุ C ก็เหมือนกันเลยค่ะใช้หลักการเดียวกันกับธาตุ A นะก็นำตัวไหนมาแล้วก็เอาเลขอะตอมตั้งลบด้วย อะไรคะลบด้วยประจุนะคะลบด้วยประจุก็จะได้เป็น18ใช่ไหมได้18มาจัดเรียงค่ะจัดเรียง ก็จะได้เป็น 2 8 8เหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้ทะลุไปถึง n เท่ากับ3เห็นไหมก็นำมาบวกนำมาบวกนำมาบวกก็จะเท่ากับ18นะคะ โอเคการจัดเรียง นี่คือที่มาที่ไปนี้เราจะไม่ไปดู A ที่มีประจุ C ที่มีประจุแล้วนะนี่เราจะลองมาทำ A B C D ที่เป็นธาตุปกติของเราว่าจะมีอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่และอยู่หมู่ที่เท่าไหร่อยู่คาบที่เท่าไหร่ซึ่ง ตัวเหล่านี้เราจะต้องนำความรู้จากที่เราเรียนเกี่ยวกับตารางธาตุมาใช้ในข้อนี้ด้วยนะคะ เรามาดูซิธาตุ A จะเรียงอิเล็กตรอนเป็น ดูที่ธาตุ A ธาตุ A มี เลขอะตอมคือ13ถูกไหมคะคือ13เพราะฉะนั้นการจัดเรียงของเราก็จะได้เป็น2 8 3นี่คือในภาวะที่ A ปกตินะคะ2 8 3แสดงว่า อยู่หมู่ที่เท่าไหร่การที่เราจะดูหมู่เราดูตัวไหนคะเราดูตัวนี้ดูตัวนี้ ตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายก็คือเวเลนส์อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเท่ากับเท่าไหร่ก็แสดงว่าเขาจะต้องอยู่หมู่ที่3คาบที่เท่าไหร่ก็นับสิคะว่ามีการจัดเรียงได้ n เท่ากับเท่าไหร่1 2 3ก็จะได้คาบเท่ากับ3นี่คือวิธีการดูทีนี้เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะธาตุ B ธาตุ B เราเอาอะไรมาในการจัดเรียงอิเล็กตรอน ธาตุ B มีเลขอะตอมคือ15เอา15มาเรียงค่ะก็จะได้เป็น2 8 5อยู่หมู่อะไร ดูเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเท่ากับ5ก็อยู่หมู่5คาบที่เท่าไหร่คะตอบพร้อมกันค่ะ คาบที่3โอเคถูกต้องเยี่ยมมากธาตุ C การจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น2 8 8 2นะคะโดยการนำเอา20เนาะเอา20มาจัดเรียงนะคะ เรารู้หรือยังว่าอยู่หมู่ไหนอยู่หมู่2โอเคอยู่หมู่2นะคะตัวสุดท้ายคือเลข2นะ ต่อไปอยู่คาบที่เท่าไหร่ นับเลยได้ n เท่ากับ1 n 2 n 3แล้วก็4นะคะก็จะได้เท่ากับ4นะคะอยู่คาบที่4ระดับพลังงานมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกัน4ระดับด้วยกันต่อไปธาตุ D ไหนลองจัดเรียงซิหนูได้เท่าไหร่ ธาตุ D จะมีการจัดเรียงเป็น 2 8 18 7 นะคะ 2 8 18 7 ตัวเลขนี้ลองไปพิสูจน์นะลองไปพิสูจน์แล้วขีดลูกศรในตารางแสดงลูกศร ตารางการจัดเรียงอิเล็กตรอนระดับพลังงานย่อยที่ครูเคยให้ไว้นะคะลองไปพิสูจน์ดู อยู่หมู่ไหนคะ ตอบได้ไหม อยู่หมู่ที่ ดูตรงนี้อยู่หมู่ที่ 7 นะคะอยู่คาบที่ นับเลยค่ะ1 2 3 แล้วก็ 4 แสดงว่าอยู่คาบที่ 4 นั่นเองนะคะอันนี้คือ หลักการที่จะนำมาแบบวิเคราะห์แล้วก็เพื่อจะหาคำตอบในหัวข้อตัวเลือกข้อที่ 1 เพราะฉะนั้น ลองมาดูซิว่า ตัวเลือกข้อที่ 1 ที่เขาบอกว่า A กับ C ที่มีการแสดงประจุเนี่ยมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกันไหมนักเรียนจะตอบว่า ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด มองดู จัดเรียงเหมือนกันไหมคะ จัดเรียงเหมือนกันไหม2 8 1 2 8 8โอ้โหอันนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่เหมือนกันนะคะแสดงว่าข้อนี้ผิดนะ เรามาดูตัวเลือกที่2นะคะธาตุ A มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่าธาตุ C นะคะ ธาตุ A กับธาตุ C เนี่ยอันไหนจะมีปฏิกิริยามากกว่ากันเกิดปฏิกิริยาเคมีมากกว่ากันเนี่ยเราจะดูข้อมูลจากตรงไหนเราต้องดูก่อนว่าธาตุ A อยู่หมู่ไหนธาตุ C อยู่หมู่ไหนเราถึงจะสามารถหาความว่องไวระหว่าง หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 นะคะเราต้องดูก่อนว่าเขาอยู่อโลหะหรืออยู่โลหะนะงั้นเรามาพิจารณาในข้อที่2ของเราเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างเราจะรู้ได้ว่าเขาอยู่หมู่อะไร จะต้องใช้ตัวข้อมูลเก่าที่เราเคยทำเอาไว้ในข้อที่1นะคะก็เป็นตัวนี้นะที่เราจะนำมาใช้ร่วมนะคะมาดูตัวแรกค่ะตัว A ไปดูตัว A อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ที่เราเคยทำเอาไว้อยู่หมู่ที่3ธาตุ C ล่ะธาตุ C อยู่หมู่ที่2เพราะนั้นเรานำมาเขียนเอาไว้นะคะเขียนเอาไว้A 3 C 2หมู่ที่มีความไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเพราะนั้น จากข้อมูลหรือความรู้ที่เราเคยได้เรียนมาก่อนหน้านั้นนะคะก็คือ หมู่ 1A หมู่ 2A หมู่ 3A เหล่านี้คือเป็นโลหะนะคะ จะเป็นโลหะ จะมีบางตัวของหมู่3ที่เป็นกึ่งโลหะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นโลหะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ถือว่าในพิจารณาในส่วนของโลหะนะคะ ตอนในข้อนี้นะ จากนั้นเราก็มาเทียบสิคะว่า ครูเคยบอกไว้ว่า 1A หมู่ 1A นะคะ จะมีความว่องไว ต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีมากที่สุดหรือสูงสุดในภาวะแบบโลหะ เราต้องนำตัวนี้มาพิจารณา จึงทำให้เรามาพิจารณาว่า แสดงว่า 1 มากกว่า 2 2 มากกว่า 3 ในความที่เป็นโลหะของเขา จึงทำให้เราสรุปได้ว่าหมู่ที่มีความไวต่อการเกิดปฏิกิริยาคือหมู่ 2 นะคะ แล้วก็สรุปได้เลยว่า C ที่เป็นหมู่ 2 ว่องไวกว่า A ที่เป็นหมู่ 3 จึงทำให้เรานำข้อพิจารณานี้ไปตอบในตัวเลือกที่ 2 ว่าถูกหรือผิด ถูกหรือผิดคะ A มีความว่องไวต่อในการเกิดปฏิกิริยามากกว่า C ใช่หรือไม่ ข้อนี้ผิด นะคะ ข้อนี้ผิด เพราะว่า C ต้องมากกว่าหรือว่องไวกว่า A นะคะ ตัวเลือกที่ 3 ธาตุ A และธาตุ C เป็นโลหะ ส่วน B และ D แก้โจทย์หน่อยนะ เป็นอโลหะนะคะ มาพิจารณากัน เราจะมาพิจารณากันในหัวข้อนี้ว่าความเป็นโลหะกับความเป็นอโลหะนะ มาดู ยังใช้ข้อมูลในการพิจารณาตามที่เราได้จัดข้อมูลเอาไว้ในข้อ 1 นะ ทีนี้เรามาดู ถ้าจะพิจารณาในหัวข้อที่ 3 นี้เราจะต้องพิจารณาว่าหมู่ของ B อยู่หมู่อะไร D อยู่หมู่อะไร แล้วตามตารางแล้วเนี่ยโลหะคือหมู่ไหนอโลหะคือหมู่ไหนมาดูอันแรกก่อน ในส่วนของ ถ้าพิจารณาหมู่ B ถ้าเราจะมาพิจารณาหมู่ B นะคะ หมู่ B เนี่ยจะ ไหนล่ะหมู่ B นี่ไงหมู่ B นะคะเรียงอิเล็กตรอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่หมู่ 5นะอยู่หมู่ที่ 5 D อยู่หมู่ 7เรามาเขียนเอาไว้เลย นะ B5 D7 ตามตารางธาตุแล้วโลหะ คือ อโลหะคือเขาไม่ได้ให้พิจารณา B กับ D นะแต่ตามตารางธาตุเนี่ย A B C D เนี่ย อันไหนคือเป็นโลหะอันไหนคือเป็นอโลหะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณานะคะพิจารณา ตัว ที่อยู่ในหมู่ที่อยู่แบบว่ามาทางชิดแล้วก็ใกล้นะคะ กึ่งโลหะกึ่งอโลหะเนี่ยก็จะเป็นของหมู่3นะคะหมู่3แล้วก็มีส่วนมาเป็นโลหะนะคะหมู่3นี้ก็จะมีส่วนที่เป็นโลหะแล้วก็หมู่2นี้ก็คือเป็นโลหะเพราะว่าเราต้องดูที่ตรงหมู่ของธาตุด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเขียนเอาไว้คือ A กับ C เป็นโลหะอโลหะคืออโลหะถ้าพิจารณาตามข้อมูลก็น่าจะเป็นหมู่5กับหมู่7เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น B กับ D เขียนเอาไว้นะคะนี่มาพิจารณาข้อตัวเลือกของเราธาตุ A และ C เป็นโลหะ ถูกไหมนี่เลยถูกตามที่เราเขียนเอาไว้เลยนะคะส่วนธาตุ B และ D เป็นอโลหะตรงไหมคะตรงกับที่เราเขียนเอาไว้ในข้อพิจารณาเพราะฉะนั้นข้อนี้ เป็นไงถูกค่ะถูกต่อ ตัวเลือกที่ 4 ธาตุ C มีสถานะเป็นแก๊สว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี มาดูข้อมูลต่อนะคะเราบอกว่าธาตุ C จะเรียงอิเล็กตรอนตามนี้นะ เขาเลยถามว่าเป็นแก๊ส C เป็นแก๊สจริงเปล่าว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีจริงไหมอันนี้ถูกหรือผิดที่เขาพูดอย่างนี้เราก็ต้องมาพิจารณา C อยู่หมู่ไหน C อยู่หมู่ไหนหมู่2เขียนเอาไว้หมู่2มีคุณสมบัติเป็นมีสมบัติเป็น ของแข็งสิใช่ไหมเขาเป็นโลหะนะคะเขาเป็นโลหะเพราะนั้นจะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะและมีความว่องไวหรือไม่ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาหมู่2ว่องไวแต่อาจจะน้อยกว่าหมู่1นะเพราะว่าหมู่1เนี่ยจะมีความว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาในรูปของโลหะเนี่ยมากที่สุดนะคะเมื่อเราได้ข้อมูลอย่างนี้ละเราก็นำข้อมูลที่เราเขียนเอาไว้เนี่ยไปพิจารณาว่าธาตุ C มีสถานะเป็นแก๊สอ้าวใช่เหรอ เป็นไหม อันเนี้ยเป็นของแข็งเพราะธาตุ C อยู่หมู่2ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาใช่ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาแต่มีสถานะเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ถูกทั้งหมดแสดงว่า ผิดนะคะผิดต่อไป ตัวเลือกที่ 5 ธาตุ D มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 3 มากกว่าธาตุ D ขอข้อมูลเก่าเลย ข้อมูลที่พิจารณากันไว้นะคะ ถามธาตุ B ธาตุ B มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 3พลังงานที่ 3 คือตัวไหน 1 2 3 ก็คือเลข 5เดี๋ยวมาเขียนในข้อพิจารณาจะได้ไม่ลืมเนาะ5นะคะ ต่อไป D มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 3 เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ D ระดับพลังงานที่ 3 คือ 2 1 1 2 3 เป็นเลข 18มาเขียนเอาไว้ ได้ 18 เพราะฉะนั้นเราสรุปได้หรือยังว่าอันไหนมากกว่ากัน ต้องเป็น D มากกว่า B เพราะฉะนั้น ตัวเลือกที่ 5 ธาตุ B มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 3 มากกว่า D ถูกหรือผิด โทษเอ๋ย ชัวร์คือ ผิดนะคะ เพราะเราก็สรุปแล้วว่า D มันมากกว่า B นะคะ 18 มากกว่า 5 อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปค่ะ มาสรุปเลย ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่เราพิจารณาแต่ละหัวข้อนะ เราก็จะได้คำตอบดังต่อไปนี้นะ เราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้น ก็จะเป็นการ เสร็จ สิ้นการวิเคราะห์โจทย์ข้อที่ 3 นะคะ ก่อนที่จะพบกับโจทย์ข้อต่อไป ครูให้นักเรียนไปพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในโจทย์ข้อที่ 4 นะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน